นิทานอีสปเรื่อง ปลาใหญ่กับปลาเล็ก ณ ท้องทะเลแห่งหนึ่ง มีปลาใหญ่ฝูงหนึ่งเกาะกลุ่มกันทำตัวเป็นเจ้าถิ่นรังแกฝูงปลาเล็ก พวกมันว่ายน้ำหาอาหารไปทั่ว เมื่อเจอฝูงปลาเล็กก็จะคอยข่มเหงรังแก จนไม่มีใครกล้ายุ่งกับพวกมัน พวกมันจึงมีอาหารกินอุดมสมบูรณ์ ขนาดตัวของมันก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ต่างกับฝูงปลาเล็กที่ตัวก็ยิ่งเล็กลงเล็กลง วันหนึ่ง ชาวประมงเห็นว่าแถวนี้มีปลาใหญ่อยู่มากมาย จึงลงอวนทิ้งไว้ ระหว่างนั้นก็มีทั้งปลาใหญ่และปลาเล็กมาติดมากมาย ชาวประมงจึงมายกอวนขึ้น พวกปลาเล็กๆ ก็สามารถว่ายออกจากตาข่ายได้หมด ส่วนปลาตัวใหญ่ไม่ว่าจะดิ้นรนเท่าไรก็ไม่สามารถหลุดออกมาได้เลย ปลาตัวใหญ่จึงถูกชาวประมงจับขึ้นเรือและนำไปขายที่ฝั่ง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าคนไม่สำคัญมักอยู่รอดปลอดภัยมากกว่าคนใหญ่โต